หลายคนก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเมล็ดองุ่นที่เราไม่กินเนี่ย แล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้ง มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไง ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง เนื่องจากเมล็ดองุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรง และช่วยยับยั้งการทำลายผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ความดันโลหิตลดลง ลดความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือด รวมถึงปกป้องโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ใน blossie โกโก้นี้มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
Wow.
ตัวนี้เลยค่ะ เป็นโกโก้พรีเมียมนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส สามารถดื่มได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองเท่านั้นนะคะ บางคนก็ดื่มเพื่อลดน้ำหนัก หรือบางคนก็จะดื่มคลายเครียด ดื่มเพื่อความอร่อยก็ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นค่ะ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี โปรโมชั่น จากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดทันทีเลย เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สั่งซื้อพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ ใต้คลิปนี้เลยนะ